สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราจะพามาดูทุ่งนานะคะ นาหนองอ้อ มื้อนี้เป็นวันหยุดวันดีนะคะ ก็ได้มาหว่านข้าว หว่านไว้ถ้าฝน จักสิแล้งบ่แล้งปีนี้ แต่เขาบอกว่าปีนี้สิแล้งนะคะ แต่ว่านานี่ท่วม 2 ปีแล้ว ปีกายกับปีก่อนนะ นาท่วม ปีนี้ก็มาหว่านไว้ จักสิท่วมจักสิแล้งพี่น้อง วันหยุดก็บ่ได้หยุดก็มาเฮ็ดนา มื้อนี้สวนผักแม่กุหลาบมาหว่านข้าวจ้า หว่านไว้ถ้ากิน ถ้าขายนำ อันเหลือหลายก็ขาย กินเหลือก็ขาย คุ้มบ่คุ้มก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะ ชีวิตชาวนา เฮ็ดหยังหม่องนี้ ก็เฮ็ดได้แต่ข้าว มันหลาย เฮ็ดแนวอื่นก็เมื่อย <laughs> เอา สู้ไปชีวิตชาวนาเฮา หลังจากเฮ็ดนาแล้วก็ไปเฮ็ดสวน วันหยุดก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน วันทำงานก็ได้เฮ็ดงาน อ่ะ มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งชมนาเนาะ บ่แม่นชมสวน จั่งมาเบิ่งผลผลิตว่าเฮาสิได้ข้าวหลายปานใดปีนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ